กินด้วยกันสิลูกแบ่งกันกิน แบ่งกันกิน อะปู ไอ้หนุ่มนี่ไม่ได้กินกับเพื่อนเลยโตแล้วแม่ไม่รักแล้วเหรอฮะ แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอแม่ให้แต่น้องๆกินเหรอ โอ้ย ใครบอกว่าแม่รักลูกเท่ากัน ไม่เชื่อเด้อ โอ้ยมีอีกไหมเดี๋ยวพี่หาให้ เดี๋ยวพี่หาให้มีอะไรกินอีกนะ มีอะไรกินอีกวะ โอ้ยหมดแล้ว โอ้ยหนุ่มนี่ไม่ได้กินกับเพื่อนเลย